ผู้สูงอายุติดเตียง ผู้ป่วยระยะสุดท้าย และผู้พิการ ประมาณ สอง ล้านคนทั่วประเทศ เป็นกลุ่มเป้าหมายแรกที่ทีมหมอครอบครัวของกระทรวงสาธารณสุขต้องกระจายกำลังเข้าไปช่วยดูแล เพื่อให้คนทั้งสามกลุ่มนี้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทีมหมอครอบครัวถือเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่เกิดขึ้นเพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนทุกคนทั่วประเทศไทย ทั้งในเขตเมืองและชนบท โดยมีบุคลากรด้านสุขภาพทำงานเป็นทีม ตั้งแต่ระดับชุมชน อำเภอ และจังหวัด นายแพทย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า นโยบายหมอครอบครัวเป็นยุทธศาสตร์ในการพัฒนาระบบสุขภาพไทย ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของบุคลากรสาธารณสุขทุกวิชาชีพ ในสถานบริการทุกระดับเป็นทีมงาน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกับชาวบ้าน เพื่อสร้างความมั่นใจให้ชาวบ้าน มีที่พึ่งเมื่อเจ็บป่วย และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรในสถานบริการทุกระดับเพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งเป็นด่านหน้าสำคัญในการขับเคลื่อนงาน ประเทศไทยมีการพัฒนาระบบบริการสุขภาพมาอย่างต่อเนื่อง โดยอย่างยิ่งการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ชั้นสูงในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายสูง ไม่สามารถทำให้ชุมชนเข้าถึงการบริการสุขภาพได้อย่างครอบคลุมและเป็นธรรม ดังนั้นระบบบริการสุขภาพที่สำคัญและจำเป็น จึงสามารถทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างครอบคลุมและเป็นธรรม จะต้องสามารถให้บริการได้ในทุกมิติ
ทีมหมอครอบครัวเป็นนโยบายสำคัญ นะครับ เราก็มาให้นโยบายให้คนทำงานในระดับอำเภอ คือท่านสาธารณสุขอำเภอ นะครับได้เห็นนะครับว่าสิ่งที่เรียกว่า ดี เอช เอส หรือ District Health System เนี่ย เป็นเหมือนกับเป็นร่างกาย นะแต่ว่าสิ่งที่เรียกว่าทีมหมอครอบครัวเนี่ยเป็นเหมือนจิตวิญญาณ จิตวิญญาณแปลว่าอะไรแปลว่ามันจะเป็นตัวทำให้เราเกิดความเข้าใจ นะเกิดความคิด มองเห็น สัจธรรม เนาะมองเห็นสิ่งที่ผมเรียกว่า เป้าหมายและวิธีการทำงานไปสู่เป้าหมายใหม่
จากการดำเนินงานของทีมหมอครอบครัวที่เริ่มตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมา จนถึงขณะนี้ ทั่วประเทศมีทีมหมอครอบครัวทั้งหมด หกหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบสาม ทีม โดยแบ่งเป็นทีมอำเภอ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ทีม ทีมตำบล หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ทีม และทีมชุมชน ห้าหมื่นสามร้อยยี่สิบหก ทีมขณะนี้ประชาชนส่วนใหญ่ทราบว่าแต่ละครอบครัวมีหมอประจำ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ในช่วง หก เดือนแรกทีมหมอครอบครัวดูแลครอบคลุมไปแล้ว หนึ่งในสี่ และในระยะ หก เดือนหลัง คนไทยทุกคนจะต้องมีทีมหมอครอบครัวประจำตัวทุกครัวเรือน การเข้าถึงประชาชนด้วยทีมหมอครอบครัวครั้งนี้ ถือเป็นมิติใหม่ของวงการสาธารณสุขไทย ที่จะทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงระบบบริการสาธารณสุขได้ ซึ่งเชื่อได้ว่าหากมีบุคลากรที่เพียงพอ จะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตอบโจทย์ ลดทุกข์เพิ่มสุข และเพิ่มคุณภาพชีวิตประชาชนได้เป็นอย่างดี